ถ้าคุณฝันว่ามีคนเรียกชื่อคุณในความฝัน ฝันแบบนี้บอกได้เลยค่ะว่าค่อนข้างน่ากลัวนะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูด้วยค่ะว่าในความฝันน่ะเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะคะ มาฟังอาจารย์ลักษณ์ทำนายฝันกันค่ะ ถ้าคุณฝันเห็นคนเรียกชื่อคุณนะคะ โดยปกติแล้วต้องระมัดระวังนะ คนที่เขาเหนือกว่าคุณเขามีอำนาจมากกว่าคุณเนี่ยจะมาทำร้ายเราจะคิดร้ายกับเราหรือคอยจ้องจับผิดกับเรานะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะพบกับความไม่สมหวังในเรื่องต่างๆ แต่ถ้าถามในเรื่องของโชคลาภบอกได้เลยค่ะว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภด้วยเช่นกัน เรื่องของความรักอ่ะ คนโสดนะคะแฮปปี้แน่นอนล่ะ ถ้ามีคนมาเรียกชื่อเรานะในความฝันนะคะ นะคุณจะได้พบกับคนที่ถูกอกถูกใจมาพูดกันนะคะ แล้วก็ถ้าฝันแบบนี้สำหรับคนที่มีคู่ต้องระมัดระวังนะ เพราะมันมีโอกาสที่จะเจอในเรื่องของรักซ้อนเข้ามา ระมัดระวังคำพูดกับคนรักไว้บ้างค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดอ่ะต้องคิดก่อนพูด มิฉะนั้นมันจะทำให้เกิดปัญหาร้าวฉานตามขึ้นมาได้นะคะ และถ้าเกิดว่ามันมีความรุนแรงมันมีโอกาสเลิกรากันได้ เรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะ จะมีการเสียเงินไปกับสิ่งต่างๆ แบบไม่ควรเสีย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินคุณด้วย เพราะโอกาสที่จะได้คืนน่ะมันยาก สำหรับในเรื่องของหน้าที่การงานถือว่าดีค่ะ คุณจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างอย่างดีเลยทีเดียวล่ะ ฝันแบบนี้นะคะ ต้องดูด้วยค่ะว่าเวลาในความฝันน่ะเขาเรียกชื่อเราอะเราได้ยินแต่เสียง หาตัวตนเจอไหม ถ้าหาตัวตนไม่เจอนะคะ ระมัดระวังจะมีศัตรูในที่ลับ แล้วศัตรูจะไม่เปิดเผยนะคะ เขาคิดจะจ้องทำร้ายคุณ มันเป็นลางบอกเหตุค่ะ ให้คุณต้องระมัดระวังตัว หรืออาจจะมีโชคร้ายเกิดขึ้นกับคุณด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็ทุกอย่างอะค่ะ มันจะมาอย่างเหนือความคาดฝันของเรานะคะ หรือในชีวิตจริงของคุณเนี่ย ถ้างานมันสั่นคลอนอยู่ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆเลย มันจะมีปัญหาใหญ่ตามมานะคะ อาจจะถึงถึงอาจจะถึงขั้นออกจากงานเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดในความฝันนั้นเรารู้ว่าละว่าใครเรียกชื่อเรานะคะ อันนี้ถือว่าโอเคนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร สำหรับในเรื่องของเลขนำโชคนะคะ เลขเด่นจะเป็นเลข ศูนย์ สี่ หก เลขรองค่ะ ศูนย์ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน Mthai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mthai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store